โรงเรียนบ้านเข็กน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 บ้านเข็กน้อย ตำบลเข็กน้อย อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 1,937 คน สุขาดี วิถี PBN2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 สะอาด Healthy 1. พื้น ผนัง เพดาน โถส้วม ที่กดโถส้วม โถปัสสาวะ แห้ง ไม่ลื่น สะอาด และไม่มีคราบสกปรก 2. น้ำใช้สะอาดเพียงพอ และไม่มีลูกน้ำยุงลาย ภาชนะเก็บกักน้ำ ขันตักน้ำมีความสะอาด 3. มีการระบายอากาศได้ดีและไม่ส่งกลิ่นเหม็น พร้อมให้บริการ service 1. สภาพของห้องส้วมจะต้องไม่ชำรุด พร้อมสำหรับการใช้งาน 2. มีวัสดุอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้บริการเช่น น้ำสะอาด สบู่เหลว และขันตักน้ำ ปลอดภัย Safety 1. ผู้ใช้บริการจะต้องปลอดภัยขณะใช้ส้วม สถานที่ตั้งส้วมจะต้องไม่เปลี่ยว และมีแสงสว่างมากเพียงพอ 2. ห้องน้ำที่ให้บริการจะมีการแยกทั้งห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง แหล่งเรียนรู้ Learning Resource 1. มีแผนภาพการล้างมืออย่างถูกวิธี การใช้สุขภัณฑ์อย่างถูกต้อง และข้อคิด สุภาษิต คติสอนใจ 2. กิจกรรมจิตอาสา การเชิญชวนให้จัดเวรจิตอาสาทำความสะอาดบริเวณห้องน้ำ 3. มีโครงการกิจกรรมเกี่ยวกับการดูแลและการพัฒนาห้องน้ำภายในโรงเรียน